ครับอยากให้ท่านกำนัน พูดในเรื่องของงานในวันพรุ่งนี้ครับพิธีเปิดแล้วก็มีอะไรบ้างครับ
ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอบางสะพานนะครับหรือพี่น้องชาวตำบลธงชัยนะครับ ผมกำนันสมหมายปานทองนะครับอุปนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยนะครับ บ้านกูดเรานี้ครับตรงนี้ก็เรียกว่าชายหาดหนองมงคลนะครับเราก็มีงานตั้งแต่13 14 15นะครับ และก็16นะครับคือวันพรุ่งนี้นะครับ16นี่เราจะมี ช่วงเช้าเราจะมีทำบุญนะครับทำบุญคือผู้สูงอายุในตำบลธงชัยนะครับโครงการของท่านนายกสมหญิงปานทองนะครับก็มีผู้สูงอายุทุกหมู่บ้านนะครับมาทำบุญตรงที่หนองมงคลตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วง5 โมงเราจะมีไฮไลท์เราจะเป็นขบวนแห่ สงกรานต์นะครับก็มีกลุ่มแม่บ้านตำบลธงชัย
แห่จากไหนมาไหนครับ
แห่จากสะพานหนองมงคลครับ
ครับ
สะพานหนองมงคลมากลุ่มแม่บ้านตำบลธงชัยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านสจท่าน นายกอบจทีมงานพรรคพวกเราในอำเภอบางสะพานนะครับก็จะแห่สงกรานต์เข้ามา ตรงนี้ประมาณทุ่มหนึ่งเราจะมีพิธีนะครับโดย ท่านนายอำเภอนะครับสุทินประเสริฐศักดิ์นะครับเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับท่านนายกสมหญิงปานทองกล่าวนะครับเราก็ช่วงเย็นเราจะมีวงกลมนะครับเป็นวงดนตรีวงใหญ่นะครับจากกทมนะครับก็ แสดงสดชายหาดหนองมงคลเรานะครับทุกอย่างที่จัดเราจัดฟรีหมดครับทุกอย่างเพื่อให้ พี่น้องตำบลธงชัยหรือพี่น้องบางสะพานเรานะครับได้ มีที่นะครับชายทะเล นะครับชายทะเลนี่คือได้พักผ่อนโดยเราเป็นภาครัฐนะครับได้พักผ่อนได้นั่ง เป็นวันครอบครัวนะครับนั่งชมวิวนั่งกินข้าวกันนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมครั้งแรกนะครับครั้งที่หนึ่ง
ปีแรกที่จัด
ของ ใช่ครับ
ปีนี้ก็เอาออเดอร์ไปก่อน
ออเดิร์ฟก่อนครับ
ปีหน้าจะยิ่งใหญ่อลังการ
ครับปีหน้าก็เราก็พยายามปรับปรุงนะครับปีนี้แม่ค้าแม่ขายก็เราก็ลองไปนะครับก็ขายได้มั่งไม่ได้มั่งแต่ว่าก็ถือว่าไปกันได้ครับก็คงมีครั้งที่สองนะครับ
ครับ หลายคนบอกว่าตำบลธงชัยไม่ติดทะเลแต่จริงๆแล้วพื้นที่ตำบลธงชัยเนี่ยติดทะเลด้วย นะ
ติดหมดเลยครับทะเลหมดนะครับ
ครับ
ตำบลธงชัยเรามีตั้งแต่หมู่9หมู่2หมู่3หมู่7หมู่10หมู่ 10คือหมู่กำนันบ้านชัยมงคลนะครับก็ติดทะเลทะเลเราสะอาดครับทะเลสวยนะครับทะเลเราเล่นน้ำทะเลได้นะครับ
ครับ ป่ะกำนันพาไปเดินพาไปดูชายทะเลในบรรยากาศ
ครับ ได้ครับได้ครับเชิญครับ
ไปครับ
ก็เชิญดู
ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่สรงน้ำพระนะครับ
ชายหาด ครับตอนนี้สองน้ำพระนะครับของ
สรงน้ำพระใครมาก็มาสรงน้ำพระก็ได้นะครับ
นะครับสองน้ำพระของอบต.ธงชัยหรือท่านนายกสมหญิงปานทองนะครับได้จัดให้พี่น้องเราได้สรงน้ำพระครับ
ครับ ครับ มีบรรยากาศตรงนู้น
เชิญที่สูครับ
สวยงาม ก็นี่ก็จะมีคนมานั่ง
ครับ ก็ถือก็เป็นวันครอบครัวนะครับก็ถือว่า
ชายหาด เป็นครอบครัวมานั่งกัน
อาจจะ บางคนอาจจะเริ่มรักกันหรือจีบกันก็ยังไม่แต่งงานก็ถือว่ามาทำความรู้จักกันนะครับ
อันนี้หน้าทรงเหมือนกับที่
ครับ
TikTok ที่ว่าขายเต้นนี่นะหน้าทรงเดียวเลยเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
เนี่ยขึ้นเต้นเนี่ยเหมือนเลยนะเนี่ย
นี่ก็สุดหล่อครับสุดหล่อหมู่ 10เหมือนกันนะครับหมู่ 10ลูกพี่เล็กเราสุดหล่อเหมือนกันนะครั้บก็
โอ้ โอ้โอ้ โอ หน้าคล้ายเลย
ครับ นี่ก็เป็นวันครอบครัวนะครับ
อันนี้ก็มาเป็นครอบครัวมา
ครับ เป็นครอบครัวที่มาสังสรรค์กันนะครับก็ถือว่า
อันนี้มาครอบครัวใหญ่เลยบรรยากาศ
ได้พักผ่อน ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม นี่ก็
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างดีไหมบรรยากาศดีไหมเนี่ย
บรรยากาศดีครับ
วันพรุ่งนี้มาไหมเนี่ยวันพรุ่งนี้วันที่บอกเห็นว่า
มาครับมาครับ
มานะมี
มีวงกลมมีวงกลมนะครับ
งานมีวงดนตรีด้วย
อ๋อครับครับ
นะ
ครับ
โอ้ ตัวเล็กมาด้วยโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ครับ
โต๊ะอย่างดีโต๊ะอย่างดี
ก็เป็น ก็อย่างดีครับ
ธรรมชาติครับ
ก็เป็นวันครอบครัวครับก็ได้พักผ่อนกันครั้งแรกเราก็เริ่มจัดนะครับเราก็เริ่มปรับปรุงงานเป็นครั้งแรกของอบต.ธงชัยนะครับ
ครับ
ครั้งที่สองเราจะดีกว่านี้ครับก็เป็นการครั้งแรก
ได้ ตรงนี้เป็น จุดเช็คอิน
อันนี้เช็คอินนะครับ
เป็นจุดเช็คอิน
สงกรานต์สำราญสุขนะครับ
โอ้ บรรยากาศเลย
ครับ ก็จุดเช็คนี่เป็นจุดเช็คอินนะครับของเรา กลางคืนไฟจะสวยมากครับพี่น้องเราจะถ่ายรูปจะติดไฟหมดเลยครับ
พรุ่งนี้แหละนะจะได้บรรยากาศ
ครับ ครับพรุ่งนี้ได้บรรยากาศ
นี่ถ้าใครไม่มีแว่นมาก็มาเอาแว่นตรงนี้ได้ครับแว่นที่
ได้เลยครับ
โอ้ เอาแว่นกัน
ครับก็หนูๆน้องๆเล่นน้ำครับน้ำทะเลสะอาด
น้ำสะอาดแล้ว
ครับ
ไม่ลึกด้วยไม่ลึกด้วย
ไม่ลึกครับ พอเราจะลงมาเล่นเสร็จแล้วเราจะมีโขดข้างบนเล่นได้เลยน้ำเราลงเล่นได้เลยครับ
เล่นน้ำสบายเลย
เป็นน้ำสะอาดบ้านกูดครับสะอาด
ยืนตรงกลางนี้เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยแป๊บหนึ่ง
ครับ ครับ
ยืนตรงกลางเลย โอ้ นี่ครับ
ครับ
มาเป็นแบบ จุดเช็คอินเนี่ยเหมือนท่านกำนันเนี่ยสมัยปานทองเนี่ยมายืนเช็คอินมานี้โอ้โหถ่ายรูปไปที่ไหนนะไม่อายใครเลยนะเนี่ยสุดยอด เยี่ยมเลยครับ ก็จะมีเด็กๆมาเล่นน้ำกันโอ้อันนี้จะถ้าเป็นกลางคืนนี่จะเป็นประดับไฟสวยงาม็
กลางคืนจะเป นพระจันทร์ครับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
ครับนี่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
เดี๋ยวคื
ครับคืนนี้เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ
นนี้ผมจะมา ถ่ายภาพบรรยากาศ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวให้ดูว่าความสวยขนาดไหน
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ครับ
นะครับ จะมีเด็กๆลงเล่นน้ำกัน
ครับก็หนูๆน้องๆเล่นน้ำกันชายทะเล
เต็มเลยครับ อันนี้ไม่ต้องมีผู้ใหญ่เลยเพราะว่าน้ำมันตื้น
ครับ ครับ
น้ำมันตื้น
ลองเล่นได้เลยครับน้ำมันตื้นตอนนี้มันเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
มันมีโขดข้างนอกนะครับมีตะวันและมีสันโขดนะครับมันไม่ใช่ลึกเหมือนบางแห่งลงถึงจมเลยนะครับ
ครับ อืมครับโอ้เยี่ยมเลย
ครับหาดเราเล่นน้ำได้สะอาดนะครับน้ำสะอาด
นะครับ แล้วก็จะมีร้านค้าขายมีให้ท่านได้มา
ครับ เราเปิดให้ร้านค้าชาวบ้านขายฟรีหมดครับ
ร้านค้า ขายฟรีหมดเลยครับโอ้โหนะไม่เก็บ
เราไม่เก็บสตังค์ครับ
นะครับ
สองฝั่งข้างทางเราจะให้ขายฟรีหมด
อ๋อครับมา
ก็มีทุกอย่างนะครับ
ทานอาหารก็ได้แล้วก็ชายทะเลเมื่อสักครู่ได้ก็ที่ผ่านมาก็เพราะว่ามัน
ครับ พาครอบครัวมา
มีเก้าอี้ให้นั่ง
ครับ
แบบสบายๆเลย
คือวันนี้ที่เราต้องจัดงานแบบนี้ตำบลธงชัยเพราะว่าพื้นที่ที่จะให้ชาวบ้านลงมานั่งแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
ช่วงหลังจะไม่ค่อยมีครับพี่แอดครับเพราะว่า
อืม
พอไปนั่งก็ไป จะต้องไปซื้อของรีสอร์ทเขาก็จะมีปัญหานะครับเพราะมีรีสอร์ทเจ้าของหน้าทะเลหมดครับ
อ๋อครับ อ่า เยี่ยมเยี่ยม
ที่เรา อนุรักษ์และก็เราจะทำตรงนี้ไว้ชาวตำบลธงชัยและพี่น้องบางสะพานนะครับ
ครับ
ได้มาพักผ่อนชายหาดเราครับ
ครับ
ชายหาดบ้านหนองมงคลนะครับหมู่ 7 ตำบลธงชัยอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
อ๋อครับ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอเค เดี๋ยวให้ ท่านกำนันบอกอีกทีหนึ่งเรื่องงานของวันพรุ่งนี้นะครับเชิญชวนอีกที
ครับ พรุ่งนี้ ครับงานพรุ่งนี้เราก็จะมี พิธี แห่สงกรานต์นะครับเราก็มีแม่บ้านเราเป็นนางรำนะครับมีขบวนนะครับเราก็มีเครื่องเสียงเบาๆนะครับ 5:30
ครับ
จากหัวสะพานหนองมงคลเราจะแห่มาตรงสถานที่จัดงานนะครับจัดงานของ วันสงกรานต์ธงชัยสำราญเราของหมู่7นะครับ พิธีบนเวทีก็มีท่านนายอำเภอนะครับสุทิน
ครับ อืม
ประเสริฐศักดิ์นะครับนายอำเภอบางสะพานของเรานะครับนักพัฒนาคนเก่งของพี่น้องอำเภอบางสะพานของเรามาเป็นประธานนะครับท่านนายกสมหญิงปานทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธงชัยเป็นแม่งานและก็จัดงานในครั้งนี้ครับก็จะกล่าวกับท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ช่วงราวๆ 2 ทุ่มเราจะมี วงกลมนะครับว่าวงกลมคือวงดนตรี
ครับ
ยุคใหม่ก็นะครับ
ยุคใหม่ยุคใหม่ดังดังวงนี้ดังดังนะครับมาจากกรุงเทพนะฮะครับ
ยุคใหม่วงกลม มี ครับก็ถือว่าให้พี่น้องเราได้รับชมทุกอย่างฟรีหมดครับไม่มีเก็บสตังค์
ครับ ย้ำเลยนะครับว่าทุกอย่างฟรีหมดนะครับวันพรุ่งนี้ครับ
ฟรีหมดเราจะไม่เก็บสตังค์นะครับร้านของร้านค้าที่มาขายนี่ของเราฟรีหมด
ครับฟรีหมด
ครับ
อยากให้มากันเยอะๆนะครับวันพรุ่งนี้ครับมาดู ชมชายหาด
ครับ
ครั้งแรกที่เปิดนะครับเป็นปีแรกที่เปิดนะครับ
ครับ ปีแรกครับพี่แอดครับ
อยากให้มาดูกันนะครับปีนี้ก็ทำแบบซอฟต์ๆก่อนปีหน้าเราจะทำให้ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับขอบคุณท่านกำนันมากเลยครับขอบคุณมากครับครับนี่คือท่านกำนันสมัยปานทองนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับครับขอบคุณพี่แอดมากครับขอบคุณครับ ครับ